จางอ๊กจองตำนานรักคู่บัลลังก์ EP 12 ย้อนนิดนึง พระพันปีสั่งให้กรอกยาห้ามตั้งครรภ์ใส่ปากนางเอก นางเอกสู้ขัดขืนจนชามยาหล่นแตก แล้วนางก็ชักมีดพกเล่มเล็กที่พระอัยกาประทานให้มาหมาดๆจี้ที่คอ แล้วบอกว่าหากมีลมหายใจแต่กำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้ สู้ตายซะดีกว่า พระพันปีคิดว่านางเอกแค่ขู่ แต่นางเอกก็จิ้มมีดเข้าที่คอหอยตัวเอง จนเลือดซิบ พระพันปีสั่งถอย มันเอาจริงว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน เมื่อตะกี้นางเอกทำใจดีสู้เสือทั้งที่กลัวจนหัวหด แต่ความใจเด็ดของนางก็ช่วยให้นางมีชีวิตรอดไปได้ ทางด้านพระอัยกาที่เห็นเหตุการณ์ก็เสด็จกลับ ชียองถามพระอัยกาว่า เหตุใดพระองค์ไม่ช่วยนาง พระอัยกาบอกว่าสังกุงไม่นับว่าเป็นสนม หากรับมือเรื่องแค่นี้ไม่ได้ จะอยู่รอดได้หรอ แม้ชีวิตจะคับขัน แต่สนมก็ต้องไม่ควรทิ้งโอกาสการตั้งครรภ์หากนางยอมแพ้และกลัวตาย ยอมดื่มยานั่นเข้าไปง่ายๆข้าเองก็จะทิ้งนางเช่นกัน กลับเว้ย ตัดภาพมาที่นางเอก ที่ตอนนี้ก็เดินโซเซเท้าเปล่าพยุงตัวเองเดินมาตามลำพัง จนมาเจอพระเอกกระโดดกอดราวกับไม่เคยเจอกันมาเป็นชาติ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คำตอบยังไม่มีอารามตกใจตอนนี้ขอร้องไห้ก่อน ทางด้านพระพันปีก็ถามฮงซังกงว่ามันจะเอาเรื่องไปฟ้องฝ่าบาทไหม ไม่กล้าฟ้องหรอกเพคะ เพราะนั่นจะยิ่งทรงทำให้พระพันปีเคืองใจกับฝ่าบาทเพคะ ตัดภาพมาที่ตำหนักอึนยางนางเอกนอนซมโดยมีพระเอกนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆถามอะไรก็ตอบเพียงว่าไปเดินเล่น พระเอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไว้พร้อมค่อยบอกละกัน นางเอกขอให้พระเอกนั่งเฝ้าจนกว่าจะหลับ เมื่อนางเอกหลับ พระเอกจึงสั่งให้นางในออมดูแลนางเอกให้ดีๆ หากนางหายใจติดขัดให้ไปตามข้าทันที จากนั้นพระเอกก็ได้กำชับให้หยางกุลไปกำกับงานสร้างตำหนักของนางเอก ช่วยเร่งให้เสร็จเร็วขึ้นด้วย ภาพตัดมาที่นางเอกที่ตอนนี้นางคิดถึงเรื่องราวแย่ๆที่ผ่านมา ทั้งพระพันปีที่ร้ายกาจและมินยูจุงที่ทำร้ายหมายเอาชีวิต สักวันนางเอกจะต้องโต้กลับให้สาสม ฝ่าบาทหม่อมฉันจะทูลเรื่องที่พระมารดาของพระองค์ทำร้ายหม่อมฉันได้ยังไง แต่หม่อมฉันจะทำให้พระพันปีพูดความจริงให้ฝ่าบาทได้ยินเอง และวันหนึ่งหม่อมฉันจะให้กำเนิดพระนัดดาที่น่ารักน่าเอ็นดูให้พระนางอย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่บ้านมินยูจุงที่ตอนนี้นั่งดื่มอยู่กับคิมมันกีแต่เท่าเจ้าเล่ห์หลอกใช้คิมมันกีโดยสร้างเรื่องให้คิมมันกีมีความแค้นแทนบุตรสาวโดยใส่ร้ายว่าอดีตพระมเหสีอินคองสิ้นพระชนอย่างเลวร้ายฝ่าบาทนั้นหลงไหลและมีสัมพันธ์กับนางในจางคนนี้ตั้งแต่พระมเหสีอินคองยังอยู่ เรามาสมานฉันท์กันเถอะตั้งแต่คัดเลือกพระมเหสีเราก็ห่างเหินกันอย่าปล่อยให้ฝ่าบาทใช้จุดอ่อนตรงนี้มาทำลายความสัมพันธ์ของเราเลยวันนี้ศัตรูของเราคือฝ่าบาทผู้ที่ทำร้ายจิตใจบุตรสาวของเราได้ผลคิมมันกีหลงเชื่อลมปากของมินยูจุงแม้จะเริ่มคล้อยตามแต่คิมมันกีก็ยิงคำถามไปว่าอยู่ๆคุณนางระดับสูงอย่างท่านทำไมเกิดมาสนใจเรื่องวังหลังซะล่ะถ้าฝ่าบาทเมินเฉยใส่พระมเหสีอินคองเพราะนางในจางจริงๆข้าเองก็คงอยู่เฉยไม่ได้หรอกเราต้องหยุดการรวบอำนาจของพระราชาให้ได้จะใช้วิธีไหนมาหยุด power ของฝ่าบาทได้ล่ะ ฝ่าบาทออกกฎหมายห้ามสุราเพื่อตัดเงินทุนเรา เราก็ใช้วิธีการเดียวกันตัดเงินทุนของฝ่าบาท เจ้าจะช่วยจัดการเรื่องนี้ได้ไหมล่ะ คิมมันกีต้องทำอยู่แล้ว เพื่อแก้แค้นให้อดีตพระมเหสีอินคองผู้เป็นบุตรสาว ตัดภาพมาที่ท้องพระโรง อะไรนะ เลิกใช้เหรียญแบบใหม่อย่างนั้นหรอ ระบบเหรียญเงินในการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นนโยบายแรกของฝ่าบาทตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ แต่ฝ่ายตะวันตกเสนอให้ใช้ข้าวเป็นการแลกเปลี่ยน โดยใช้ข้ออ้างว่ามีเหรียญปลอมในตลาดทะลักออกมาเยอะมาก ถึงขั้นสร้างความเสียหายให้แก่ระบบเศรษฐกิจ โจซาซอกก็เข้าข้างฝ่าบาท ระบบนี้ต้าชิงก็ใช้ โชซอนเราก็ควรพัฒนาตามไปด้วย มินยูจุงบอกว่าจะเอาโชซอนไปเปรียบเทียบกับต้าชิงไม่ได้ พระเอกถามหาหลักฐานเรื่องการใช้เหรียญแทนข้าวทำให้ราษฎรเดือดร้อนเข้าล็อกเป๊ะ ก็เหรียญปลอมระบาดไปทั่ว สร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร คิมมันกีนำเข้ามายืนยันต่อหน้าฝ่าบาทเองเลยทีเดียว ฝ่ายตะวันตกจึงทูลขอให้ยกเลิกระบบใช้เหรียญเงินแทนข้าวสาร ต้องปิดการประชุม พระเอกเดินมาก็พบคิมมันกี เกิดอะไรขึ้น ปกติเราสองคนก็เห็นพ้องต้องกันมาโดยตลอด ท่านทำให้ข้าแปลกใจมาก ขอประทานอภัย เห็นพ้องได้แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องกระหม่อมทูลลา นี่คิมมันกีกับมินยูจุงกลับมาจูบปากกันแล้วเหรอ น่าจะใช่พะยะค่ะ แต่ฝ่าบาทต้องหยุดแผนการของพวกเขานะพะยะค่ะ แน่นอน ถ้ายกเลิกระบบเหรียญเงินไป เรื่องอื่นๆก็จะถูกโจมตีจนล้มละลายไปหมด ข้าจะหาตำแหน่งในราชสำนักไว้ให้ท่าน ได้ต่อกรกับฝ่ายตะวันตก เตรียมตัวไว้ด้วยละกัน และวานท่านไปบอกจางฮุนกระตุ้นการใช้เหรียญเงินในตลาดทีนะ รับพระบัญชาพะยะค่ะ ตัดภาพมาที่พ่อค้าจางฮุน มาเริ่มกันได้ เริ่มจากร้านขายปลาก่อนครับ ลดลง 80% เลยเหรอ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มันเป็นเพราะว่ามีร้านค้าที่มาเปิดแบบผิดกฎหมายมากขึ้น และพวกนั้นมีกลุ่มขุนนางตะวันตก โดยเฉพาะใต้เท้ามินที่คอยหนุนหลังพวกนั้นอยู่ด้วยครับ ถ้าจะใช้เรื่องพวกนี้เป็นข้ออ้างเจ้าก็ไม่ต้องทำงานกับข้าแล้ว ฮีแจสั่งผู้ช่วยของเขาไปทำหน้าที่แทนครับท่านลุง พวกเจ้าเห็นเหรียญเงินพวกนี้ไหม รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงได้ชอบมัน คนเราเกิดเป็นลูกใครอยู่ที่ฟ้ากำหนด แต่เหรียญเงินพวกนี้ใครที่เร็วกว่าก็จะได้เป็นเจ้าของมัน ถึงมีคนตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยข้าวสารอยู่ แต่ฝ่าบาทต้องการผลักดันนโยบายการใช้เหรียญเงินออกมา เพราะมันจะช่วยเปลี่ยนโฉมหน้าโชซอนไปจากเดิม ทุกคนจำคำที่ข้าพูดเอาไว้ จะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ระบบเหรียญเงินแพร่หลายเข้าใจหรือเปล่าครับ ตัดภาพมาที่นางใน3คนหนึ่งในนั้นคือออมชียองที่เดินผ่านบริเวณที่สร้างตำหนักใหม่ของนางเอกที่คนงานเร่งก่อสร้างทั้งคืนเพื่อกันไม่ให้ใครรู้จึงแกล้งสร้างเรื่องลูกไฟผีขึ้นข่าวลือในเรื่องนี้ทำให้คนไม่เข้าไปบริเวณไซต์ก่อสร้างชียองวิ่งหนีลูกไฟผีและนำเรื่องนี้มาเล่าให้นางเอกฟังสาระว่าลูกไฟผีคือวิญญาณนางในที่ตายในวังหลวงตั้งแต่เกิดลูกไฟผีฝ่าบาทก็ไม่เสด็จมาหานางเอกเลยเป็นลางไม่ดีเลยเราควรหาเครื่องรางมาป้องกันดีไหมคะในวังหลวงมีกฎเคร่งครัดยังเล่นไสยศาสตร์ด้วยเหรอ ตอนฝ่าบาทประชวรพระพันปีก็เคยทำพิธี นางในวังก็นิยมเครื่องรางนะเพคะ ตั้งนานแล้วที่ฝ่าบาทไม่เสด็จมาเลย เรื่องนี้มันดูแปลกๆนะ คงยุ่งเรื่องราชกิจน่ะ ไม่หรอก ลูกชายน่ะต้องทำตามคำสั่งของแม่อยู่แล้ว ฝ่าบาทเสด็จตำหนักพระมเหสีด้วย ชียองบอกนางเอก ว่าแล้วก็ตัดภาพมาเลย หม่อมฉันได้ยินมาว่าฝ่าบาทโต้เถียงกับขุนนาง หม่อมฉันก็เลยรู้สึกเป็นห่วง การโต้เถียงระหว่างพระราชากับขุนนาง เป็นเรื่องการหารือเรื่องบ้านเมือง ขอแค่ไม่ไปโต้เถียงกับราษฎรก็พอแล้ว หม่อมฉันได้ฟังมาว่าถ้าพระราชาแบ่งอำนาจและร่วมใช้อำนาจกับขุนนางอย่างเท่าเทียม บ้านเมืองจึงจะสงบร่มเย็นเพคะ นี่เจ้าคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ เพคะทำเช่นนี้เหล่าขุนนางจึงจะรับใช้ฝ่าบาทด้วยความจงรักภักดี มเหสี บ้านเมืองที่ปกครองด้วยพระราชา พระราชาจะให้อำนาจอย่างเหมาะสม เพื่อให้ขุนนางต่างถ่วงดุลอำนาจกันเอง แต่ว่าไม่อาจจะปล่อยให้ขุนนางมีอำนาจเท่าเทียมกับพระราชาได้หรอก เจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ไม่ใช่ลูกสาวของใต้เท้ามินอีกต่อไปแล้ว จงจำสิ่งนี้เอาไว้ตราบเท่าที่ยังเป็นมเหสีของข้าอยู่ ข้าจะกลับแล้ว พูดจบก็ลุกเดินออกไปโดยไม่แยแสอีกตามเคย ตัดภาพมาที่หยางกุลที่ตอนนี้พานางเอกมาหาพระเอกที่ตำหนักที่สร้างใหม่ จุดเทียนเป็นแนวยาวตามทางเดินและจุดต่างๆอย่างสวยงาม ก็ทำเซอร์ไพรส์นางเอกแนวแนวโรแมนติก ฝ่าบาท นี่คือชเวซอนดัง ชเวซอนดังหรือเพคะ นี่เป็นชื่อที่ข้าตั้งให้ตำหนักนี้ที่สร้างขึ้นสำหรับเจ้า ข้าเคยบอกแล้วว่าข้าจะสร้างที่ที่จะมีแต่เราสองคน เราจะมีลูกด้วยกันหลายคนที่นี่ด้วยนะ ฝ่าบาททำให้หม่อมฉันซาบซึ้งเหลือเกิน แต่นี่อาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงกับเหล่าขุนนางใหญ่อีก พรุ่งนี้ก็คงได้เถียงกันแน่นอน แต่ข้าเตรียมรับมือเอาไว้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ทรงหมายความว่าเช่นไรเพคะ ถึงข้าจะเป็นพระราชา ก็ไม่มีทางได้สิ่งใดมาโดยไม่ต้องฝ่าฟันหรอก ทั้งสองยืนกอดกันมองตำหนักชเวซอนดังอย่างเป็น ตัดภาพมาที่ท้องพระโรง ขุนนางคัดค้านเรื่องตำหนักชเวซอนดัง ที่จะมอบให้นางเอกที่มีตำแหน่งเป็นเพียงซังกุงพิเศษ เป็นเรื่องไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ถ้าไม่อาจมอบตำหนักที่มีนามว่าดัง ให้เพราะไม่ใช่พระสนม งั้นข้าก็จะแต่งตั้งให้นางเป็นพระสนมซะเลย สนมขั้นสี่จางซกวอน เหมาะสมกับตำหนักที่มีคำว่าดัง อึ้งไปเลย แต่มินยูจุงก็ยังทูลคัดค้านว่าในอดีตพระราชาฮโยจงไม่เคยให้ตำแหน่งนางในที่ไม่ได้มีบุตร แต่แม้มีบุตรก็ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสนม คุณธรรมของพระองค์จึงได้รับการยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้ งั้นเหรอ เสด็จปู่ฮโยจงของข้าทรงทำเช่นนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า พระอาญามิพ้นเกล้า เฮ้อเสด็จปู่ของข้าคงไม่เคยมีความรักต่อนางใด หรือหมดความสนใจก่อนจะได้แต่งตั้งพวกนาง พวกท่านก็เป็นผู้ชาย น่าจะเข้าใจว่าผู้ชายนั้นต่อให้บุกน้ำลุยไฟก็สามารถทำได้ทุกสิ่งเพื่อหญิงที่รัก แล้วข้าจะเก็บตำแหน่งพระสนมเอาไว้ทำมะเขืออะไร จริงไหม ข้าแค่ประทานตำหนักและตำแหน่งพระสนมที่ไม่ได้สูงนักให้นางก็เหมาะสมแล้วไม่ใช่หรอ ขอให้ฝ่าบาทโปรดทบทวนการแต่งตั้งพระสนมขั้นสี่โดยที่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์ด้วยเถิดพะยะค่ะ พอแล้วคราวก่อนก็คัดค้านแผนการของข้ามาตลอดนี่นะนี่ยังจะมาคัดค้านเรื่องส่วนตัวของพระราชาอีก อีกอย่างตำหนักช่วยซอนดังก็สร้างจากเงินส่วนตัวของข้าแล้วข้ายังจ่ายค่าแรงให้คนงานอีกด้วยดังนั้นถ้าใครบังอาจพูดจาสามหาวถึงเรื่องนี้อีกข้าจะไม่ให้อภัยแน่หมดเรื่องแล้วเลิกประชุมและแล้วนางเอกก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสนมขั้นสี่จางซุกวอนแล้วนางเอกก็ได้ยืนมองตำหนักช่วยซอนดังที่พระเอกสร้างให้ด้วยความเสน่หาส่วนตัวพระเอกได้มาหานางเอกแล้วเดินจูงมือกันเดินเข้าตำหนักไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจะทุกข์ก็แต่เพียงพระมเหสีเพียงองค์เดียวท่านแม่กับพี่ชายนางเอกต่างก็ดีใจที่ตอนนี้นางเอกเป็นพระสนมซุกวอนแล้วและต่อไปก็จะต้องไต่ลำดับขั้นไปถึงขั้นตำแหน่งฮีพินแล้วนางเอกก็ได้มาถวายพระพรพระอัยกาในฐานะสนมจางซุกวอนนางเอกขอบคุณพระอัยกาพระอัยกาก็ขอบใจนางเอกและพระอัยกายังเตือนนางเอกว่าวังหลวงไม่ได้อยู่ได้ง่ายๆพระราชาจะโปรดปรานเพียงช่วงเห่อของเล่นใหม่ดังนั้นเจ้าต้องมีพระโอรสถึงจะอยู่รอดในวังหลวงนี้ได้แม้ตอนนี้นางเอกจะเชื่อใจฝ่าบาทแต่คำเตือนของพระอัยกาผู้อยู่ในวังหลวงมายาวนานถึง4รัชกาลตั้งแต่พระเจ้าอินโจพระเจ้าฮโยจงพระเจ้าฮยอนจองและพระเจ้าซุกจงพระราชาองค์ปัจจุบันแม้จะได้รับการโปรดปรานแต่มันไม่ได้คงทนนิรันดรเสมอไปนางเอกรับปากพระอัยกาว่าจะมีพระโอรสให้ได้พระอัยกาเตือนว่าเจ้าต้องเตรียมใจรับมือกับการอาละวาดของพระพันปีด้วยตัดภาพมาเลยแน่นอนพระพันปีไม่อนุญาตให้นางเอกถวายพระพรแล้วนางเอกก็มาเข้าเฝ้าพระมเหสี นี่เจ้ายังไม่ได้ถวายพระพรพระพันปีหรอ เพคะหม่อมฉันยังคงไม่ดีพอเวลาจะเยียวยาทุกอย่างความจริงใจจะทำให้ซาบซึ้งได้กฎระเบียบในวังเจ้าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปส่วนงานฉลองตำแหน่งซุกวอนของเจ้านั้นจะจัดขึ้นพรุ่งนี้นะ ถึงแม้ฝ่าบาทจะพระราชทานตำแหน่งให้แต่ถ้าพระมเหสีไม่ยอมรับฝ่าบาทก็จะทรงเสียหน้าได้นี่พระองค์ยังพระกรุณาจัดงานฉลองให้หม่อมฉันอีกพระมเหสีถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงเมื่อนางเอกพูดเย้ยเยาะฮงซังกุงจึงนำความกราบทูลพระพันปีว่าพระมเหสีจะจัดงานฉลองตำแหน่งสุกวอนให้นางเอกพระพันปีบอกว่าพระมเหสีเสียสติไปแล้วแน่ๆมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพคะ ข้าจะไม่อยู่เฉยแล้วไปเรียกหัวหน้านางในทุกฝ่ายมาพบข้ากันให้หมดในงานเลี้ยงของนางอาศัยที่ข้ายังอยู่คงต้องทำให้เอิกเกริกกันหน่อยแน่นอนว่านางในทุกฝ่ายต้องไปตามรับสั่งของพระพันปีแล้วนางเอกก็มาที่สถานที่จัดงานงานฉลองเตรียมเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเพคะ ทำไมล่ะตำหนักพระมเหสีเตรียมงานดูจากสีหน้านางในออมนางเอกรู้เลยว่ามีการขัดข้องทางเทคนิค นางเอกจึงวิ่งเข้ามาดูสถานที่จัดงาน นอกจากจะไม่ได้เตรียม ยังไม่มีนางในสักคน ทุกคนไปไหนกันหมด นางในออมจึงตอบนางเอกว่า พระพันปีมีรับสั่งให้จัดอีกงานหนึ่งทุกคนจึงไปรวมกันที่นั่น และนี่เป็นรับสั่งของพระพันปีไม่ให้ทุกคนมาร่วมงานของพระสนมเพคะ อะไรนะ เกิดเรื่องแน่ละข่าวนี้ ตัดภาพมาที่พระเอกกับองค์ชายดงยุง พระเอกต้องการให้องค์ชายดงยุง เข้ามาช่วยงานในราชสำนัก มาเป็นขุนนางช่วยต่อกรกับเหล่าขุนนางตะวันตก ตามกฎเชื้อพระวงศ์ไม่อาจดำรงตำแหน่งใดๆในราชสำนักได้ แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อพระวงศ์คนนั้นอุทิศตนให้ราชสำนักหรือไม่ พระเอกลองให้องค์ชายดงยุงเอากลับไปคิดดู แล้วพระเอกก็ชวนองค์ชายดงยุงไปงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งสนมสุกวอนของนางเอก แต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลว่า หากเป็นงานส่วนตัวไม่เหมาะสมที่จะพบพระสนมของพระราชา เอาไว้เป็นงานของราชวงศ์จะดีกว่าพะยะค่ะ ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงวันเกิดอยากจะทำลายงานฉลองของจางสุกบอนสั่งกงนางในมากันพร้อมหน้า นางเอกก็เสด็จมาจะแก้เผ็ดพระพันปีสั้นหน่อย นางในออมห้ามเอาไว้ว่า ไม่ได้หลบเพราะกลัว แต่ว่ามันสกปรกถึงต้องหลบ นางเอกไม่ยอมเว้ย ไม่ได้ ข้าไม่ใช่ นางในที่เดินเท้าเปล่าอีกแล้วนะ ข้าเป็นพระสนมขั้นสี่และเป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยล่ะ พระพันปีหัวเราะชอบใจ งานงอกก็ตอนนี้แหละ พระพันปี ขอประทานอภัยที่มาช้าเพคะ หม่อมฉันจำสถานที่ผิดไป เลยมาสายจำสถานที่ผิดเหรอ หม่อมฉันไปที่นั่นไม่เห็นใครเลย แต่ทุกคนกลับมารวมกันอยู่ที่นี่ จะทรงจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้หม่อมฉันหรือเพคะ น้อยนางนี่บังอาจมาสามหาวกับข้า คิดว่าพระพันปีอย่างข้าจะมาจัดงานเลี้ยงให้นางสนมชั้นต่ำอย่างเจ้างั้นเหรอ หม่อมฉันก็ไม่คาดฝันเลยล่ะเพคะหน้าด้านไร้ยางอายที่สุดเลย เจ้ากล้ามายืนจ้องหน้าพูดกับข้าได้ยังไง พระพันปีทำกับพระสนมของฝ่าบาทต่อหน้าเหล่านางในน่ะ เป็นการไม่ให้เกียรติฝ่าบาทนะเพคะ <laughs> อะไรนะ ไม่ให้เกียรติเหรอ เจ้านี่มันหน้าด้านซะจริงๆ มัวทำอะไรกันอยู่ ลากนางออกไปเดี๋ยวนี้ เจ้ากลับไปก่อนนะ ข้าจะจัดพิธีฉลองให้เจ้าในภายหลัง พระมเหสีห้ามศึก นางเอกกลับตอกหน้าพระมเหสีว่า ช่างน่าผิดหวัง พระองค์เป็นผู้นำวังหลัง ควรจะดึงสติพระพันปีจากเรื่องเช่นนี้ และต่อให้ไม่อาจขัดขวางได้ พระมเหสีก็ควรจะแจ้งให้หม่อมฉันทราบ พระองค์ทำให้งานเลี้ยงครั้งแรกของหม่อมฉันมีแต่ความอับอายจริงไหมเพคะ พระมเหสี ดูเจ้าพูดเข้าสิ เจ้ากล้ามาทวงความเป็นธรรมเหรอ มัวทำอะไรอยู่ ลากตัวนางออกไปพะยะค่ะ ทหารวังก็เข้าไปจะจับนางเอกออกไปโยนทิ้งนอกงานตามรับสั่งพระพันปี พระเอกมาเห็นเข้าพอดี ข้าสั่งให้พวกเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ ถวายพระพรฝ่าบาทเพคะ พระมเหสีกล่าว คนอื่นข้าจะยังไม่เช็คบิล แต่นึกไม่ถึงว่าพระมเหสีผู้เรียบร้อยยังพลอยร่วมมือกับแผนการที่ไร้ยางอายเช่นนี้ พระพันปีถึงกับสตันที่ฝ่าบาทต่อว่าพระมเหสีแต่กระเทือนถึงพระนาง ยอมไม่ได้แล้วเว้ย โปรดรักษาเกียรติไว้ด้วยนะฝ่าบาท ฝ่าบาทคิดจะต่อว่าพระมเหสีต่อหน้านางในทั้งหลาย เพื่อปกป้องนางมารคนนี้อย่างนั้นนะหรอ เสด็จแม่ จางอ๊กจองอาจไม่ใช่ลูกขุนนาง แต่นางก็เป็นพระสนมที่จะคอยช่วยงานพระมเหสี แต่ถ้าทำอย่างนี้กับนางอีก ต่อให้เป็นเสด็จแม่ ข้าก็จะไม่ทนอยู่เฉยแน่ เราไปกันเถอะ พระเอกเดินไปจูงมือนางเอกออกจากงานเลี้ยงไป พระพันปีถึงกับกระอักเลือด เสด็จแม่ เสด็จแม่ ฝ่าบาทจงไล่นางผู้หญิงคนนี้ออกไป ทำไมถึงทำกับแม่อย่างนี้ ตัดภาพไปเลย พระพันปีต้องได้รับการรักษาด่วน เพราะพระนางไม่ได้ป่วยที่ใจเพียงอย่างเดียว ตอนนี้หมอหลวงฝังเข็มถวายการรักษา มีฝ่าบาทกับพระมเหสีคอยเฝ้าอยู่ข้างๆไม่ห่างกาย บรรยากาศในวังหลวงเปลี่ยนไป ฝนตกน้ำท่วมโชซอน อุทกภัยได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมาก พัดพาบ้านเรือนสัตว์เลี้ยงเสียหายมากมาย มินยูจุงจึงเสนอแนวคิดว่าเกิดอาเพศเพราะพระราชาไร้คุณธรรมแถมอกตัญญูจึงสมควรไล่พระสนมจางซุกวอนออกจากวังไปซะ ขุนนางจึงถวายฎีกาให้ปลดและขับไล่พระสนมออกจากวังหลวง เพราะนางเป็นสาเหตุที่ทำให้พระพันปีประชวรตั้งแต่วันจัดงานฉลองตำแหน่งและทำให้ฝ่าบาทหลงไหลจนอกตัญญูต่อพระมารดาจัดไป นี่คือความผิดของนางล้วนๆฝ่าบาทโปรดรับคำร้องของพวกกระหม่อมด้วยพะยะค่ะ ทุกปัญหาจะคลี่คลายเพียงแค่ขับไล่จางซุกวอนงั้นเหรอ ฝนตกน้ำท่วมอุทกภัยฝนแล้งเสด็จแม่ป่วยวัวตายควายล้ม มันจะอยู่ในสถานการณ์ปกติแค่ขับไล่จางซุกวอนงั้นสินะ พระเอกกลิ้วถึงกับขว้างฎีกาลงกับพื้น บัณฑิตจากสำนักบัณฑิตหลวงก็จะร่วมประท้วงถ้าฝ่าบาทไม่ขับไล่พระสนมจางซุกวอน พระเอกโมโหที่ตอนนี้สถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่นางเอกกับองค์ชายดงยุง ตอนนี้คนล่ำลือกันว่าข้าเป็นอสรพิษ100 ปี เกิดมาเพื่อยั่วยวนฝ่าบาท วังหลังในราชวงศ์โชซอนข่าวลือของข้าคงจะมากมายอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทำไมบัณฑิตที่มีความฉลาดทางสติปัญญาถึงได้คิดกำจัดข้า คงเป็นเพราะฝ่าบาทโปรดปรานพระสนม มันก็คืออำนาจอย่างหนึ่งของพระสนม ความโปรดปรานของฝ่าบาทคืออำนาจ ถือเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ ชนชั้นต่ำกลับมีอำนาจต่อกรกับขุนนางใหญ่ฝ่ายตะวันตก แม้จะต้องการหรือไม่ เมื่อได้รับการสนับสนุนจากพระอัยกาใต้เท้าโจและองค์ชายดงยุงแล้วข้าก็คือความหวังเดียวของฝ่ายใต้ที่ต้องถูกกำจัด พวกนั้นถึงได้ทุ่มเทเพื่อทำลายข้าขนาดนี้ พระสนมต้องอดทนเอาไว้อย่าเพิ่งท้อถอย แต่ข้าไม่อาจทนเห็นฝ่าบาทลำบากพระทัยได้ เช่นนี้พระองค์จะทรงทำเช่นไร ข้าจะไปปูเสือเพื่อขอขมาหน้าพระตำหนักพระพันปี ตัดภาพมาที่ห้องประชุมขุนนางฝ่ายตะวันตก แค่ปูเสือขอขมา เราคงไม่ยอมง่ายๆหรอกใช่ไหม คิมมันกีกล่าว ไม่ยอมอยู่แล้ว มินยูจุงเสียงแข็ง ภาพตัดมาที่พระเอกกับองค์ชายดงยุง ขุนนางประท้วงและไม่มาทำงาน พระสนมจึงตัดสินพระทัยเช่นนี้พะยะค่ะ แบบนี้ก็ดีนะ ข้าจะไปซุกอยู่ใต้ปีกที่จางซุกวอนกางไว้ให้ข้าสักพักหนึ่งฝ่าบาทไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะพะยะค่ะ ข้าไม่ได้ล้อเล่น จางซุกวอนมีวิธีคิดของนาง ข้าก็มีวิธีคิดของข้า นี่พระองค์หมายถึงสิ่งใดกระหม่อมไม่เข้าใจ จางซุกวอนกำลังใช้เงื่อนไขที่นางมีเปิดฉากทางการเมืองขึ้นมาแล้ว นางเอกเริ่มที่ตัวหัวโจกอย่างมินยูจุง ทุกอย่างก็จะง่ายได้แต่เท้ามินยูจุง มินยูจุงหันไปมองตามเสียงเรียกของนางเอก แค่นั้นแหละ ซีรีส์ก็ตัดภาพมาที่นางเอก เดินมานั่งปูเสื่อขอขมาที่หน้าตำหนักพระพันปี ตัดภาพมาที่ห้องเก็บของที่ตอนนี้กวางซานคนสนิทของจางฮุนได้จับตัวโจซังกุงที่เคยทำงานให้มินยูจุง มาเค้นหาคนบงการฆ่าพระสนมจางซุกวอน แล้วภาพก็ตัดมาที่จางฮุนเข้าเฝ้าพระสนมตามรับสั่งหา นางเอกวานให้ท่านลุงตามล่าตัวโจซังกุงให้พบให้ได้และกักขังเอาไว้สักพัก นี่คือไพ่ตายที่จะงัดข้อกับมินยูจุง ตัดภาพมาที่ตำหนักพระพันปี นางมารร้ายนั่งปูเสื่อขอขมาให้พ้นโทษหรอ งั้นข้าก็จะขอนอนซมแบบนี้ จนกว่านางจะถูกขับไล่ออกจากวัง ทั้งวันทั้งคืนตอนนี้ฟ้าสาง นางเอกก็ยังนั่งขอขมาไม่ย่อท้อแม้จะอ่อนเพลียลงไปบ้าง ทางด้านห้องประชุมขุนนางฝ่ายตะวันตก ทุกคนก็รอมินยูจุงคนเดียวที่ไม่มาเข้าประชุม เขาฝากขุนนางคนสนิทมาบอกทุกคนว่า ยุติการประท้วงแล้วกลับไปทำงานนะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บอ้าวไหนบอกไม่ยอมไง ตอนนี้ใต้เท้ามินอยู่ที่ไหนกันแน่ คิมมันกีมีน้ำโห ตัดภาพไปที่มินยูจุง ที่ตอนนี้โมโห ที่เสียท่าให้นางเอกเข้าแล้ว เฮ้ยนางมารร้ายนั่นข้าคิดว่านางใช้ความงามมายั่วยวนฝ่าบาทเท่านั้นเอง นึกไม่ถึงว่าจะพกสมองมาด้วย กล้าข่มขู่ข้าอย่างนั้นหรือ ภาพตัดมาที่นางเอกตอนนี้นางในออมก็ได้มารายงานว่าขุนนางยกเลิกการประท้วงและกลับมาทำงานตามเดิมแล้ว กลับตำหนักได้แล้วเพคะ นางเอกยิ้มโดยแววตาหน้าพิศวง ภาพตัดไปตอนที่นางเอกเรียกใต้เท้ามินก่อนจะออกมานั่งขอขมา คู่ไม้เบื่อไม้เมาคู่ที่สองรองจากพระอัยยิกากับพระพันปี ใต้เท้ามินยูจุง หากคิดที่จะตำหนิความมืด ก็ไม่สู้ไปจุดเทียนให้แสงสว่าง แต่ระหว่างตามหาแท่งเทียนข้ากลับคิดได้ว่าใต้เท้าติดค้างข้าอยู่ ติดค้างงั้นหรือ ข้ายังไม่เคยลืมเรื่องน่ากลัวที่ท่านเคยทำไว้กับข้าในตอนที่ข้าถูกขับไล่ออกจากวัง พระสนมพูดเรื่องอะไร โดยไม่มีต้นสายปลายเหตุแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า ถ้าจะพูดให้ละเอียด สิ่งที่ใต้เท้าทำกับข้าเพื่อจะให้ลูกสาวได้รับตำแหน่งพระมเหสีนั้นข้ายังไม่เคยลืม ไม่เคยลืมมันไปเลยนะ ว่าอะไรนะ ชาตินี้ข้าจะลืมความทรงจำอันเลวร้ายนั้นไปได้ยังไง เล่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ แต่ข้าไม่เคยลืมทุกคำพูดที่ท่านได้ด่าว่าเหยียดหยามข้าในเวลานั้นเลยสักนิดเดียวนะ แต่ว่าถ้าไม่มีหลักฐานใครจะไปเชื่อเล่า ยังมีโจซังกุงจากตำหนักพระมเหสี นางคงถูกคนของท่านลุงข้าเก็บตัวไว้ที่ไหนสักแห่งน่ะ พวกเขาจะไม่หยุดทรมานจนกว่า นางจะให้คำตอบที่ท่านลุงข้าพอใจ หญิงวัยกลางคนร่างกายอ่อนแอเช่นนั้น จะทนไปได้นานแค่ไหน พ่อที่พระมเหสีเคารพรักกับโจซังกุงที่ทรงสนิทสนม พระมเหสีคงลำบากพระทัยไม่น้อย แต่ข้าจะไม่พูดเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าท่านยอมฟังความหวังเล็กน้อยของข้าน่ะ ความหวังเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ยุติการประท้วงซะ ให้ขุนนางทุกคนไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ หรืออยากให้ฝ่าบาททราบเรื่องที่ท่านติดค้างข้าเอาไว้ ท่านยอมจบเรื่องนี้แต่โดยดีจะดีกว่านะ เหตุใดพระสนมพูดจาไม่มีปี่มีขลุ่ยออกมาข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วก็ทำหน้าเย้ยหยันและหันหลังเดินจากไปไม่กี่ก้าวเอง หากจบเรื่องนี้ถือว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกัน หากท่านพูดเรื่องนี้อีกท่านจะต้องตายอย่างแน่นอนกัดฟันพูดกำมือแน่นเชียวแต่เสือเฒ่าแค้นใจ เรื่องนั้นท่านไม่ต้องห่วง นางเอกยิ้มโล่งใจ มินยูจุงเดินพ่ายแพ้จากไปภาพก็เลยตัดมาที่จำเลยที่สองอย่างพระพันปี พระพันปีเพคะตอนนี้คุณนางเลิกประท้วงและกลับไปทำงานแล้วฝ่าบาทสามารถปกครองบ้านเมืองได้อย่างปกติสุขพระองค์อย่าทรงกลิ้วอีกเลยยั่วๆจ้าไม่จบ การชังนั้นเกิดจากความรักโปรดหายจากอาการประชวรและได้โปรดมาชี้แนะหม่อมฉันด้วยเพคะยั่วโมโหขนาดนี้ถ้าไม่ออกมาเถียงเนี่ยจะจุดไฟลมควันแล้วนะเพคะ ได้ผล1,000%พระพันปีเปิดประตูออกมาเถียงกับนางเอก เจ้ามันนางมารร้าย อะไรนะความชังเกิดจากความรัก สัญชาตญาณที่ข้าเห็นเจ้าครั้งแรกไม่ผิดเลย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงแต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะยอมให้เจ้าชิงลูกข้าไป ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าพรากลูกข้าไปได้อีกแล้ว พระพันปีแค่ถูกพรากพระโอรสแต่ว่าหม่อมฉันเกือบไม่มีโอกาสได้ตั้งครรภ์ตลอดไป ใครที่น่าสงสารกว่ากันเพคะ อะไรนะเจ้าว่าเจ้าน่าสงสารงั้นเหรอ ถ้าหากว่าฝ่าบาททรงทราบเรื่องนี้เข้าพระองค์จะทรงโศกเศร้าแค่ไหน ฮะ นี่เจ้าคิดจะขู่ข้าด้วยเรื่องที่ข้าพยายามบังคับให้เจ้ากินยาไม่ให้ตั้งครรภ์เมื่อวันก่อนงั้นเหรอ นางเอกตาไวมากพระเอกเดินมาได้ยินพอดี หม่อมฉันไม่ได้คิดเช่นนั้นเลย หม่อมฉันจะเอาเรื่องไปทูลฝ่าบาทที่เป็นโอรสที่แสนกตัญญูได้ยังไง เรื่องที่หม่อมฉันถูกลากไปเท้าเปล่าเรื่องที่พระองค์กอกยาห้ามครรภ์ใส่ปากหม่อมฉันถึงหม่อมฉันจะหวาดกลัวต่อเหตุการณ์นั้นมากแต่ว่านางในก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งครรภ์ให้กับฝ่าบาทนะเพคะหม่อมฉันทราบว่าที่พระองค์ทำไปเพราะเป็นห่วงราชวงศ์ แต่ว่าไม่เคยตัดพ้อพระพันปีเลยนะเพคะ ได้โปรดประทานอภัยให้หม่อมฉันด้วย อะไรนะ อะไรนะ พระเอกเดินเข้ามาถามพระมารดาทันที นี่มันเรื่องอะไรกันเสด็จแม่บังคับให้จางซุกวอนดื่มยาห้ามครรภ์มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย เอาสวยแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น นี่แปลว่าที่เจ้าร้องไห้ไม่หยุดในคืนนั้นเพราะเสด็จแม่กลัวว่านางในจะมีทายาทกับข้าก็เลยบังคับให้ดื่มยาให้เป็นหมันใช่ไหมพระเอกถามนางเอก ฝ่าบาทนางเอกร้องไห้เรียกความสงสารและลีลาในการตอบ รีบบอกความจริงข้ามาเดี๋ยวนี้ โปรดประหารหม่อมฉันเถอะเพคะจบ EP